สวัสดีครับ ไม้ใหญ่ ปกติแล้ววัน คลิปแบบนี้ผมจะไปไม้ใหญ่ในโรงเรียนนะครับ วันนี้ผมจะมา ไม้ใหญ่ในวัดนะ วัดสันติวนาราม วัดดอกบัวครับนี่ที่บ้านเชียง บ้านเชียงนะครับวัดนี้เป็นที่สถานปฏิบัติธรรม พาเด็กมานะครับ ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ เยอะมากเลยครับพี่น้อง ในทางด้าน ทิศตะวันตกครับ ทิศตะวันตกเนี่ย วัดป่าดงไร่นะครับเนี่ยวัดสันติวนาราม เน้นไปทางต้นประดู่ครับ ต้นประดู่นะเป็นไม้เศรษฐกิจ นะมาทางนี้ไม้พยุงก็มีครับเนี่ย ไม้พยุงแล้วก็ ไม้แดงครับ ไม้ตะโก ทำให้เป็นแบบข้างทางนะครับ เป็นถนนเหมือนกับอุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์ นะ สวยเลย ร่มรื่นครับเนี่ยเข้าวัดเนี่ยเขาบอกว่า เข้าวัดแล้วทำให้จิตใจสงบ ผมว่าหนึ่งในความสงบก็คือความร่มรื่นจากป่าไม้นี่แหละ นะครับ นี่ไม้ตะโกครับเนี่ยตัวนี้กำลังเป็นเมล็ดเลย ตะโกดำเหมือนตอตะโกเนี่ยก็คืออย่างนี้แหละนะ ทางโน้น ดอกบัวนะครับ เป็นวิหารดอกบัว นะครับกลางสระน้ำ ทางนี้เป็น แต่นี่เป็นทางข้างล่างน่าจะเป็นนอกเขตวัด นะครับ ต้นไม้ ก็เน้นไปทางตรงนี้พยุง นะครับพยุง อันนี้ไม้ มะค่าโมงนะมะค่าโมง นี่มะค่าโมงแล้วครับแต่นี้สองสามที่ นี่น่าจะเป็นไม้แคนไหม ตะเคียนหรือ นี่ครับความจริงเป็นไม้ใหญ่ทั้งนั้นนะ มะค่าโมง ครับ อันนี้ทางด้านทิศตะวันออกนะครับทิศตะวันตก ก็จะมีการพัฒนาอยู่ครับวัดเนี่ยแถวนี้ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้ เขาน่าจะเอาไว้ทำอะไรนะน่าจะเป็นพึ่งถม นะพึ่งถมที่ น่าจะมีการปลูกสร้างอะไรสักอย่างแล้วก็ ค่อยปรับอีกทีหนึ่งนะฮะต้นไม้ค่อยปลูก ทั้งนี้เห็นตอตะโกไม้ตะโกเยอะมาก น่าจะเป็นไม้ล้อมนะครับไม้ล้อมที่เอามาปลูกเลย เพราะว่าใหญ่ เท่าเดิมเท่ากันหมดเลย นะ เป็นไม้ล้อม ผมเข้ามา แถบใกล้หนองนะครับ นี่ใกล้หนอง ออกมาจากถนนเมื่อกี้ตรงนี้ เพราะว่ามีการทำงาน ของ ฆราวาสแล้วก็แม่ชีนะครับที่มาปฏิบัติธรรม น่าจะไว้ทำอะไรอยู่แล้วก็จะสร้างโน่นนี่นั่นเนี่ย ถมที่แล้วนะครับกำลังเตรียมพื้นที่ เรามาดูไม้กันต่อนะครับ นี่ไม้คูณ ไม้คูณ มีไม้ กระถินนรงค์กระถินเทพา ทองกวาว ตะโกนี่ไม้ล้อมแน่นอนนะครับ เพราะว่า มี ตะโกทั้งนั้นเลยครับต้น หลายต้นเลยนะ เรียงกัน2 เมตร3 เมตร นะน่าล้อมมาปลูกนะครับ อันนี้กระจังหรือเปล่าต้นกระจัง กระจังป่า บ้านผมกินได้นะครับเขาเรียกว่าสาร กินได้ เอาหนอนมากิน เป็นดินเหมือนแบบอยู่ในดินภูเขา นะครับ มาดูกันต่อครับ ต้นขี้เหล็กนะครับต้นขี้เหล็ก ต้นว่าต้นว่าก็มี ต้นว่า อันนี้เป็นต้นพะยอมนะไม้พะยอม แถบนี้เป็นน่าจะเป็นไม้ป่านะ ไม่ใช่ปลูกนะเป็นไม้ป่าจริงๆเป็นป่าเลย นะไม่ได้มีบ้านไม่มีการปลูกนะครับตรงนี้ นะมีต้น อะไรล่ะเขาเรียก ต้นประดู่ ประดู่พะยอมแคนไม้ตะเคียน ถ้าเป็นมะขามเนี่ยน่าจะเป็นไม้ปลูก นะครับ พยุงก็มี นะ ต้นนนทรีก็มีนะครับทางโน้นนนทรีนะทางโน้น กำลังเล็กๆนะมันยังไม่ใหญ่ ประดู่มะม่วงพวกนี้ปลูก นะมะค่าโมง กระบกนะนี่คือกระบกนี่ต้นนี้กระบก ต้นใหญ่เลยกระบก ร่มรื่นนะครับคือชื่อว่าวัดนะ นอกจากจะ ร่มรื่นแล้วนะเงียบสงบแล้ว นะครับยังเป็นการ เขาเรียกว่าเพิ่มออกซิเจนให้กับโลก ถ้ามีวัดเยอะ ต้นไม้ก็จะเยอะนะครับ เพิ่มอากาศดีๆให้กับโลก คนก็มีสถานพักผ่อนหย่อนใจนะครับนี่มี สระบัวนะครับนี่ครับปลูกบัว ก็จะเริ่มแผ่ขยายไปเรื่อย นะครับ เนี่ยอันนี้ต้น มะค่าโมงนี่มีเห็นเมล็ดเห็นฝักมัน นะครับนี่ฝักมัน ดำ นะมะค่าโมง อันนี้ต้นอีถึกนี่อีถึกไม่รู้ว่าเรียกต้นอะไรภาษา กลางนะ บ้านผมเรียกอีถึก อันนี้รอบๆวัดนะครับนี่รอบนอกของวัด นี่ผมมาเดิน ดูนะครับ ถนนรอบวัดนะ ทางนี้น่าจะเป็นปาล์ม อันนี้เขตนอกวัดแล้วนะครับเป็นสวนของชาวบ้านนะครับเป็นปาล์ม สวนปาล์มของชาวบ้านเป็นมีรั้วกันแล้ว นะแต่ เหมือนกับว่าไม่มาเก็บนะ <laughs> ปลูกไว้เฉยนะ ก็ดีนะครับดู ร่มรื่นดี พวกนี้มันจะซับน้ำได้ดีนะครับ มีทางแยกเราจะไปไหนดี น่าจะไป ที่มัน ใกล้กับน้ำไปก่อนนะ เพราะเราเลาะ ตามน้ำ นะครับ มาดูต้นอันนี้ต้นโอ้โหอยู่ในวัดคู่กันเลยนะครับต้นโพต้นไทร นะครับ ต้นมะค่าโมง ยังร่มรื่นอยู่ มะค่าโมง ไม้เต็งนะไม้เต็งก็มี ไม้เต็งไม้รังนะครับ อันนี้ต้นคูน ไม้แดงนี่ครับต้นไม้แดงตัวนี้ไม้แดง นะครับ น้ำก็คงไม่ขึ้นไปกว่านี้นะครับเพราะว่าเขามีระบาย พอเต็มปุ๊บมันก็จะระบายออกอย่างนี้ เอาละนะ อันนี้ไม้แดงนะครับเนี่ยไม้แดงเยอะเลยตัวนี้ กำลังขึ้นกันโอ้ ดูครับพี่น้อง นอกจากร่มรื่นแล้วสวยงามนะครับเป็นอุโมงค์ สวยงามมาก น่าประทับใจนะ มาดูกันต่อครับพี่น้อง ทางนี้ เหมือนจะเป็นสตอ นะสตอไหมสตอหรือกระถิน น่าจะเป็นสตอไหมผมก็ไม่เคยเห็นต้นสตอนะครับ เส้นนี้ เดี๋ยวต้องเป็นต้นอีถึก ฝักอีถึกหรือเปล่านะ มันคืออะไร นี่ครับยังประทับใจกับทางเส้นนี้ สวยครับพี่น้อง อีถึกนะครับตรงนี้อีถึกนี่อีถึกมันจะเป็นอย่างนี้ โอ้แสดงว่าตัวนั้นก็คืออีถึกกันแหละ ที่เราเห็นเมื่อกี้ เห็นไหมครับ พอมันแห้งก็จะเหมือนเลย นี่ครับ ทางเส้นนี้ร่มรื่นมาก เน้นไม้พยุงกับไม้แดงนะครับไม้พยุงไม้แดง อีถึกนั้นน่าจะเป็นเกิดขึ้นเองไม่ปลูกแต่ว่าไม้พยุงไม้แดงปลูกเอง น่าจะปลูก แล้วก็ ไม้ มะค่าโมงด้วยนะครับ เนี่ยไม้พยุงนะครับที่ขึ้นแบบนี้คดๆงอๆไม่ตรง ในข้อเสียของไม้พยุงนะคดๆงอๆถ้าจะให้ตรงต้องใช้ไม้มาดาม นะไม้พยุงเนี่ย ดามให้มันตรง มันจะได้ เนื้อแข็งที่ตรง หรือปลูกทีๆมันก็จะ แย่งกันขึ้นหาแสง เสร็จแล้วเราค่อยตัดออกเลือกตัดออก นะเพื่อให้มันขยาย นะครับโอ้ยตรงนี้ร่มรื่นเลยครับพี่น้อง ใส่เขามาใส่ ต้นตาลต้นอะไรเข้าไปด้วย โอ้นี่ไม้พยอมครับเนี่ย พยอม อันนี้ทางด้านทิศ น่าจะทิศเหนือนะครับทิศเหนือ ทิศเหนือของวัดนะครับ ทีนี้เราไปดูทางทิศตะวันออกบ้าง มาดูสิตะวันออกครับพี่น้อง ก็ยังเป็นไม้แดงนะไม้ปลูกเน้นทางไม้ปลูก ไม้แดงไม้พยุง นะครับ ไม้มะค่าโมงเหมือนเดิม อันนี้น่าจะเป็น อะไรเนี่ยโอ้ต้นใบใหญ่เนี่ยใช่ งอกกันดีไหม หรือยมนะต้นยมหอม มีส่วน ไม้ประดู่ นี่พยอมครับตัวนี้ไม้แคน ตะเคียนนั่นแหละนะไม้ตะเคียน ผมหลงเรียกไม้แคนอยู่ด้วย นะตะเคียน บ้านผมเรียกไม้แคน <laughs> ยังไม่เห็นตะแบกนะยังไม่เห็น โอ้แถบนี้น่าจะเป็นการขุดเอามาถมถนน นะแล้วก็เหลือต้นไม้ไว้ นะครับเห็นไหมครับนี่พวกต้นไม้ใหญ่ๆเก็บไว้ นะขุดสระเพื่อจะมาถมถนน โดยไม่ต้องไปเอาดินจากไหนนะครับ สวยงามสวยงาม ร่มรื่นดี ไม้ใหญ่ในวัดนะครับ คลิปนี้ <coughs> โอ้งานเยอะแล้วนะหลวงพี่เนาะ งานเยอะเลยต้นไม้เยอะเนาะ <laughs> ทำทุกวันเหรอครับ
พอแล้วมันก็เฮ็ดอันนี้มันก็ช่วงนี้มันก็ได้ทำความสะอาด
อ๋อเป็นช่วง
มันก็ ทำถุงมืออยู่แต่ว่ามันบ่ได้มา
โอ้ต้นไม้นี่ปลูกได้เนาะ
แม่นปลูก
งามครับร่มรื่นมาก พี่ก็ทำงานกันครับ ในช่วงพัฒนานะครับเนี่ย หายากนะไม้ เขาเรียกอะไร ไม้ มะค่าโมงจะตรงขนาดนี้ หายากนะ นี่ก็เป็นการตัดแต่กิ่ง ตัดหญ้าให้พัฒนานะ เสียงดังนะครับ เดี๋ยวปิดไปก่อน มาทางนี้ ทิศตะวันออกอยู่ครับ ยังอยู่ทิศตะวันออก ดูครับพี่น้องโอ้นกพี่น้องดู ดูครับ โอ้มองเห็นนะขยายไม่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ นกเพียบเลย มาทางนี้จะเป็นต้นพยุงครับโอ้ พยุงกับ ประดู่ โอ้โหต้นประดู่เยอะมากเลยครับพี่น้อง ต้นประดู่กับพยุง ทางนี้เน้นๆเลย ทีสังเกตนะครับ ถ้ามันถี่มันจะตรงดิ่งขึ้นไป แต่ว่าไม่ใหญ่ นะ หาแสงนะครับ ถึงทางแยกเราจะไปไหนดี เราต้องไปทางนี้นะครับ ถึงจะอ้อม ทางนี้เป็น พี่น้องครับไผ่ล้วนๆเลยครับ ไผ่ผสมกับต้นไม้ และเป็นไผ่ที่สวยงาม ดูครับ ลำใหญ่หรือเป็นไผ่ตรงก็ไม่รู้นะ แต่ไผ่ตรงข้อไม่เป็นอย่างนี้ หน่อดำๆครับพี่น้อง นี่ดูนี่ครับหน่อ ก็จะออกดำๆ หรือว่าไผ่ปักกิ่งก็ไม่ใช่นะลำมันไม่เหมือน มันก็เหมือนไผ่ซางเพราะมันขาวๆนวลๆป้องก็ไม่ยาว มันคือไผ่อะไรนะ น่าสนใจนะน่าสนใจ สำหรับชาวไผ่เรา ลำตรงครับ แล้วก็กอไม่รก ดูครับข้างบน ลำใหญ่เท่ากับไผ่ ไม้ไผ่บ้านเลยไม้ไผ่สีสุก เท่ากันเลยนะ และ สองข้างทางเต็มเลยครับพี่น้อง อยากรู้มากเลยนะครับ สงสัยต้องพาผอ.มาดูแล้วนะผอ.จะได้ ขอหลวงพี่ไปปลูกนะ ดูครับพี่น้อง เหมือนไผ่ตรงนะพูดถึงก็เหมือนไผ่ตรง นี่ครับ ทางนี้เยอะเลยใหญ่เลย นะ เหมือนไผ่ตรงอยู่นะ แต่ข้อมันไม่ใช่นะข้อมัน นะครับนี่ หน่อดำครับพี่น้อง ถ้าหน่อนี่หน่อดำๆไผ่ตรงหน่อไม่ดำ หรือว่าไผ่ตรงหม้อ ดำๆนี่เหมือนไผ่ปักกิ่ง หรือไผ่ยักษ์น่าน เนี่ยถ้ามีการดูแลเนี่ยมันจะกอจะไม่รกเลยแล้วก็ตรงสวยนะครับพี่น้องดู ชาวไผ่เรา ต้องเอาไปปลูกแล้ว บ้านนกครับพี่น้อง เจอแล้ว วัดสันติวนาราม นกกระยางหรือนกอะไรมันประจุ่มอยู่ตรงนี้อย่างเดียวเลยไม่ไปไหนครับ ดูทำรังไว้ เต็มเลยครับ โอ้ดูลูกมัน นี่ครับลูก มันก็ออกลูกออกหลานอยู่ตรงนี้ มีกระแตกระรอก นี่กระแตกระรอก นี่ ดูครับพี่น้อง โอ้ยคิดถึงบรรยากาศป่า ใหญ่ ดูครับทั้งนก กระรอกกระแต อยู่ด้วยกัน ดูครับมีรังในรังก็มีลูกนก นี่ครับเนี่ยขาวๆเห็นไหมครับ มันมาสีนี้หมดเลยนี่ขี้นกเต็มไปหมด กระรอกกระแตนมากินอะไรเนี่ย ไม้แถวนี้ก็คือ ไม้เต็งไม้รังนะ ไม้ประดู่ ในน้ำก็ปลาเยอะมาก เหมือนจะมากินขี้นกเนาะ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะดูครับพี่น้องเดี๋ยวซูมให้ดู ถ้าเทียบกับลพบุรีหรืออะไรก็ลิง เต็มเลย นะซูม ดูครับเต็มไปด้วยนก ตามพื้นดินตามอะไรโอ้บ้านมันชัดๆเนี่ยครับ ทางนี้เป็นทิศ ตะวันออกไม่ใช่ทิศใต้นะครับ ก็จะเน้นไปทาง กุฏิของ หลวงพี่หลวงพ่อ นะหลวงตามาอยู่ ต้นไม้ที่ปลูกนะครับดู ก็จะเน้นไปที่ต้น มะม่วง ต้นอะไรที่มันกินได้ ไผ่ นะต้นไผ่ลวกนะครับไผ่ลวกแจ้ นี่ครับ ต้นพะยอมก็ยังมีอยู่ใหญ่เลยนะครับ พยุงต้นไทร ไม้นี่จะไม่ได้เน้นทางไม้ป่าแล้วนะ ถ้าจะเป็นไม้ป่าก็เข้าป่าไปเลยเราทางนู้นนะครับเห็นไหมครับ โอ้ไผ่ลวกครับนี่ไผ่ลวก ไผ่ลวกแจ้นะครับ